ระวังไฟด้วยระวังไฟ หลบรถดับเพลิงด้วยหลบแจ้งลูกค้าบอกให้เคลียร์เรื่องรถดับเพลิงด้วย ปสองรวมใจ
เขาบอกให้ปิดหล่อพี่มีเด็กอยู่พี่ให้มาบอก
ไม่ต้องสนใจหรอกปสามรวมใจ รวมใจไม่ใช่สะพานลาดบัวนะจาก วัดโกสินารายณ์มุ่งหน้าโรงงานราชาชูรสอ่ะ อยู่ช่วงกึ่งกลางพอดีเลยวัดโกมาเล็กน้อย
พี่มันจะมีเลยไปบ้านฝั่งนู้นพี่ไฟมันลามไปบ้านหลังฝั่งนู้น
เส้นทางหลักเป็นเส้นทางหลักถนนใหญ่
ไปกินยังไม่ออกเลย
ต่อพี่ ไม่เลยไม่เลยพี่เลยวัดโกมาหน่อยเดียวเองพี่ไอ้ตรงที่มันเป็นเหมือนกับว่าศาลาอันนี้ประสงค์ของหมู่บ้านอ่ะพี่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่เลยวัดโกมาหน่อยอ่ะพี่ ใช่ใช่พี่เนี่ยมันลานกีฬาแล้วมีศาลาหมู่บ้านอ่ะพี่ตรงนั้นแหละมันแต่เห็นจากถนนใหญ่ก็มองเห็นพี่ อ่าโอเคพี่
แต่เมื่อกี้มันเกียดไม่โดนสายไฟเมื่อกี้มันยิงมีใครยิงไม่โดนสายไฟมันช็อตเลย ยังไม่ตัดนะ
เมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ตอนที่ระเบิดนี่คือฉีดน้ำเข้าไปใช่ป่ะ
ใช่มันฉีดโดนครับ
โหดีไม่ไม่รั่ว
เสาเนี้ย แล้วก็บึ้มเลย
ไม่มีครับไม่มีครับคนออกมาได้หมด
ดีคนฉีดไม่โดนนะเมื่อกี้ เยี่ยคนที่ฉีด
ไฟมันรั่วพี่เมื่อกี้ ฮะ ไฟมันระเบิด มันระเบิดตรงไหน เอาฉีดน้ำไปโดน
เมื่อกี้มันระเบิด
เมื่อกี้มันระเบิดเลยพี่
เสาตรงเสาเนี่ยมันช็อต
พี่
มันรั่วถึงมันรั่วเลยเหรอ
เนี่ยมันเป็นสายไฟตรงนั้นพี่
ไอฟิวบอกว่าช็อตมานะ
มันก็ต้องตามสายไฟ
มันโดนดูดอ่ะ ไอฟิวบอกมันรู้ถึงแล้วไอฟิวโดนดูด
ใกล้เคียงวัดโกสินารายณ์ครับ
บ้านเรือนใกล้เคียงแจ้งว่าเป็นห้องแถวทั่วไปมีทั้งหมดแปดห้องนะ ทั้งหมดแปดห้องตรงนี้เพลิงลุกไหม้ ทุกห้องอย่างรุนแรงเลย ต่อไปนี่อะไร
อะไรวะ
แปดห้องแถวรับแจ้งในจุดเกิดเหตุนั้น เป็น ห้องแถว แปดห้อง ติดกับห้องสุดท้ายนั้นเป็นโรงงานช่วงน้ำติดสกัดไว้แล้ว ห้องแถวดังกล่าวทั้งหมดแปดห้องแล้ว มีรถน้ำได้ฉีดสกัด
เปิดน้ำเปิดน้ำ เปิดแล้วเปิดแล้วพี่ ครับแจ้งไฟฟ้าไปแล้วพี่ วสองครับ อุปกรณ์ส่องแสงเข้ามาอุปกรณ์ส่องแสง มาแล้วจัดจัดจัดรถไม่รู้อ่ะ
เราจะรับได้จากรวมใจเจ็ดเจ็ดวัดสิบที่เหตุแล้วอยู่ระหว่างประเมินวแปดเพิ่มเติมสังเกตด้วยตาเปล่าขณะนี้เพลิงดังกล่าวลุกไหม้อยู่ในระดับสาม ขอแปดเพิ่มเติมเราใจเจ็ดรวบรวมแจ้งทราบที่สามศูนย์สี่
หมดกี่หลังแล้วหมดเลยเหรอ ทุกหลังเลยเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหลัง
เราใจทราบเราจะรับได้จากรวมใจเจ็ดขณะนี้ ควบคุมเพลิงได้อยู่ในวงจำกัดเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทำการ ควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หกสิบหนึ่งเราใจเจ็ดเจ็ดได้ทราบเป็นสามารถมาห่างไกลชะลอความเร็วที่นี่สามเก้า
แปดห้องใช่ป่ะอ๋อเมื่อกี้จะแจ้งเลย
แปดแปดแปด เป็นห้องเช่าทั่วไปไม่ใช่ของโรงงาน
ห้องเช่าทั่วไป
อ่าห้องเช่าให้คนทั่วไปเช่า
ใกล้เคียงวัดโกสินารายณ์ครับ มีห้องแถวประมาณแปดห้อง
ที่ได้วงรวมใจเป็น
เลยวัดโกสินารายณ์ไปเล็กน้อยครับอยู่ติดถนนใหญ่อะเลี้ยวเข้ามาหน่อยเดียวเองครับ ไม่ใช่ครับเลยวัดโกมาแล้วมันจะมีเหมือนไอ้ ศาลานี่ประสงค์ของหมู่บ้านแล้วมีลานกีฬาครับ ไม่รู้แจ้งแจ้งออกมา ไม่มีครับเบื้องต้นไม่มีใครเป็นไรรับแจ้งว่าออกมาได้หมดทุกคนครับ ไม่ใช่ริมน้ำอะครับ ออกมาข้างนอกฝั่งถนนใหญ่ถนนถนนหลักอะครับ หมดแล้วแสงไฟหมดแล้ว
เรียบร้อยทุกท่านตรงนี้รถน้ำ จัดการ เพลิงสงบไปที่เรียบร้อย ไอ้หม้อแปลงลูกระเบิดร่วงเหรอ
มันหม้อแปลงอะไรไม่รู้ไฟฟ้ามันช็อตไง
แล้วมันหายไปไหนแล้ววะ ร่วงแล้วร่วงลงมาเหรอ
ไม่ร่วงอะมั้งมันเป็นเหมือนตัววงจรเฉยๆ ตอนนี้แสงเพลิงน่าจะควบคุมได้แล้วนะครับ เหลือแต่กลุ่มควันแล้ว
สงบแล้วนะ
ใช่ ไม่มีแล้วแสงเหลือแต่ควันแล้วทีนี้กลุ่มควัน
จะแปดศูนย์แปด
จะแปดศูนย์แปด
เหลือแต่กลุ่มควันอะแสงเพลิงสงบ
ใจช่วงนี้แสงเพลิงสงบลงนะเหลือเหลือเพียงกลุ่มไฟเล็กน้อย
ใจช่วงนี้แสงเพลิงไม่สงบลงนะเหลือเหลือเพียงไฟเล็กน้อย มันจะมาแจ้งแปดศูนย์แปดที่หมายแสงเพลิงหมดไปเหลือเพียงกลุ่มควัน ตอนนี้แสงเพลิงหมดไปเหลือเพียงกลุ่มควันเอสองศูนย์สี่ ตอนนี้เราแจ้งยืนยันเราจะเจ็ดในจุดเหตุและควบคุมเพลิงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราได้แปดศูนย์แปด แสงเพลิงหมดไปเหลือเพียงกลุ่มควัน อี ดี สามหนึ่งห้า
เปียกหมดเลย
ไอ้หม้อแปลงลูกเมื่อกี้น่ากลัวว่ะ โอ้
กุญแจรถนะ ไม่ได้
มันมาก็มีหายกันหมดเลยพี่